สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ To the List Channel ช่องและเพจที่ชาตินี้พี่ขอทำ น่านไงฉบับเต็ม อี พี สอง อุทยานแห่งชาติศรีน่าน ผาชู้ ดอยเสมอดาว เสาดินนาน้อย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  ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง To the List ด้วยนะคะ
ทุกคน
สวัสดีค่ะ
นี่ว่าจะไม่พูดแล้วนะคลิปนี้
<laughs> ก็พูดสักหน่อยเนาะค่ะตอนนี้เราอยู่ที่อุตรดิตถ์นะคะ
ใช่เราเพิ่งเข้ามาในเขต ของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ หลังจากเดินทาง ตั้งแต่เมื่อวานเนาะตั้งแต่เมื่อวานเราเดินทางจากกรุงเทพนะเมื่อวานฝนตกชุ่มฉ่ำที่กรุงเทพจนมาทั้งเมื่อคืนเรามาพักแรมนะตั้งค่ายพักแรมกันอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก
ค่ะ
นะเพราะว่าตอนแรกเดิมทีเนี่ยคำนวณและถ้าเกิดเราจะต้องขับรถ จากกรุงเทพเนี่ยขึ้นเหนือยาวๆไปเลยเนี่ยนะครับไปถึงจังหวัดเป้าหมายของเราก็คือจังหวัด
น่าน
น่าน นะก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะก่อนที่วันนี้นะวันนี้เนี่ยตามระยะทางที่เราคำนวณกันไว้เนี่ยประมาณแค่หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรไม่เกินนะครับจากที่ตัวเมืองพิษณุโลก นะครับเดินทางไปที่ จังหวัดน่านบริเวณอุทยานแห่งชาติศรีน่านนะครับก็เราจะไป
กางเต็นท์
กางเต็นท์นะวันนี้มี activity ก็คือกางเต็นท์กันที่เนี่ยถ้าใครเห็นข้างหลังเห็นไหม ข้างหลังเนี่ยอุปกรณ์เยอะมากนะครับโอ้ยดูดิ
เรียกว่าเต็มรถดีกว่า
มอง มองแทบไม่เห็นข้างหลังกันเลยทีเดียวนะครับ
คือห้ามซื้อของเพิ่มเลยอะ
ใช่แล้วเดี๋ยวการเดินทางของเราเดี๋ยวอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวถึงอุทยานแล้วเรากางเต็นท์กันแล้วจะมาถ่ายภาพรีวิวสวยๆให้ ทุกคนดูอีกทีหนึ่งเนาะทุกคนนะทุกคนเขาเรียกทุกคน
จากจังหวัดพิษณุโลกใน อี พี ที่หนึ่ง เราสองคนก็มุ่งหน้าสู่อุทยานแห่งชาติศรีน่าน จังหวัดน่าน โดยเราจะไปกางเต็นท์พักดูวิวทิวเขาหมอกที่นั่นกันค่ะ เส้นทางการเดินทางขับรถใช้ระยะทาง สองร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตร ด้วยเวลา สี่ ชั่วโมงกว่าๆเองค่ะ การเดินทางครั้งนี้ยอมรับเลยค่ะว่าเราสองคนตื่นเต้นกับเส้นทางมากๆ เส้นทางที่เราสองคนศึกษามาค่อนข้างคดเคี้ยวเป็นช่วงๆเลยค่ะ แถมเราขับรถเล็ก อีโคคาร์มาด้วย โอ้ยจะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะว่าพี่จิมมี่และนิ้วก้อยจะเจออะไรกันบ้าง เย้ และแล้วเราสองคนก็มาถึงที่อุทยานแห่งชาติศรีน่านจังหวัดน่าน มาถึงปุ๊บ ฝนตกปรอยๆตลอดเลยค่ะ สงสัยพายุเข้าครั้งนี้จะทำให้เราเกิดปัญหาในการกางเต็นท์นอนแล้วล่ะค่ะ และแล้วความฝันที่จะปิ้งย่างหน้าเต็นท์นั้นก็จางหายไป เพราะว่าที่นี่เขาไม่ได้อนุญาตให้เราทำอาหารหน้าเต็นท์นะคะ ดันจบตรงนี้เลยค่ะ ตั้งโต๊ะหน้าร้านขายของชำของอุทยานค่ะ เราสองคนเลยตัดสินใจตั้งหม้อชาบูกินข้าวเย็นกันตรงนี้ล่ะค่ะ ในตอนเช้าเวลาตีห้าครึ่ง เราได้ตื่นมาพบกับแสงสุดท้ายของดวงจันทร์ และพบกับแสงของดวงอาทิตย์ที่จะขึ้น ถือได้ว่าสวยงามแทบบรรยายด้วยภาพและเสียงไม่ได้เลยค่ะ ทะเลหมอกที่ใครๆเขาพูดกัน ในวันนี้เราได้พบสมใจแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ได้ขับรถแวะที่ดอยเสมอดาว ที่ใครๆบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่า สวยโรแมนติก ชมบรรยากาศยามเช้าบริเวณรอบๆแล้ว แอบฟินไปกับทะเลหมอกเลยล่ะค่ะ ตอนที่พวกเราไปถือว่าโชคดีมากๆ เพราะว่าคนไม่เยอะและยังไม่เปิดรับนักท่องเที่ยวให้มานอนกางเต็นท์ที่นี่ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะทางอุทยานเปิดรับนักท่องเที่ยวให้มานอนพักแล้วนะคะ ต่อด้วยกิจกรรมยามเช้า เราจะไปดูปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เสาดินนาน้อยและคอกเสือ ตั้งอยู่ที่ตำบลเชียงของทางด้านทิศตะวันตกของอุทยานแห่งชาติศรีน่าน เป็นแหล่งอารยธรรมที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาโดยธรรมชาติ โดยมีเสาดินขนาดใหญ่ยกตัวสูงขึ้นมาจากพื้นดิน คล้ายกับแกรนด์แคนยอนหรือแพะเมืองผี จากหลักฐานทางธรณีวิทยา พบว่าเสาดินนาน้อยเกิดจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก ประกอบกับการกัดเซาะของน้ำและลมตามธรรมชาติ นักธรณีวิทยาสันนิษฐานว่ามีอายุราวกว่า สามหมื่น ปีมาแล้วค่ะ ต่อไปอย่าลืมติดตาม อี พี สาม บรรยากาศในอำเภอเมืองจังหวัดน่าน และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนด้วยนะคะ